สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ กับสถานีแห่งการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ มาเช็คพลังงานกันค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจนส่งพลังงานดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงตัวเองนิดนึงนะ
ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ
ชัดแจ๋วนะคะชัดแจ๋วชัดเจนเลย
กับสถานีแห่งการสแกนจิตสแกน
มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อ ความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันในหัวข้อนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะฟังย้อนหลังหรือว่าฟังในไลฟ์สดก็ขอให้มี energy ดีๆ มีพลังงานบวกๆนะคะเนาะมี energy ดีๆ มีพลังงานบวกๆนะคะ ได้รับนะคะพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะ ด้วยการฟังสิ่งดีๆ ด้วยการเสพสิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆ จงบังเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆท่านค่ะ หลังจาก ไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ ใบเตยก็จะไป สวดมนต์ต่อนะคะ คุณกายซาเวีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณใบเตย สวัสดีค่ะ น้องใบเตย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเคเลย ใครเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันนะคะ เริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะว่า ความสุขความสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรานั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอให้มีพลังงานดีๆเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีคุณเมย์ คุณอะไรคะเนี่ย นาเซียสโตนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ส่งพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ 999 นะคะ พิมพ์ 999เราจะมาเช็คจากไพ่สำรับนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ ดูพลังงานวันนี้สิพลังงานเราเป็นจะได้ พลังงานเราเป็นจะได้ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เราก็จะมาดูพลังงานเราก่อนเนาะ ว่าพลังงานเราเป็นยังไงบ้างนะคะ คือเปลี่ยนแบบสีแบบ <laughs> โอเคไหมไม่รู้ชัดหรือเปล่านะจะชัดอยู่เนาะมาเช็คพลังงานตอนนี้ก่อนนะคะว่า energy หรือพลังงานพี่ๆเป็นยังไง น้องใบเตยดีใจจังมาทันไลฟ์น้อมรับสิ่งดีๆค่ะ พี่นิชาภาฟาร์มเห็ดสวัสดีค่ะ มาดูกันเลย ใบแรกขึ้นมาเป็น The Wheel นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับการสวดมนต์ขอบคุณค่ะ5เหรียญนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไง อัศวินเหรียญคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินอยู่นะคะ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่แน่ๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าการเงินติดขัด การเงินไม่คล่องตัว การเงินไม่คล่องมือนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็พยายามปรับตัวอยู่นะคะ พยายามที่จะทำให้การเงินของเราเนี่ยกลับมาสดใสกลับมาดีกว่าเดิมนะคะ ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยบางท่านเนี่ยมีในเรื่องของการติดขัดด้วยนะคะ พยายามจะทำให้ดีขึ้น แต่เรายังมองหาทางออกไม่เจอนะคะ บางท่านก็การเงินเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากที่ติดขัดมานานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเองอาจจะมีการตัดสินใจ อาจจะมีในเรื่องของการใช้ความคิดหรือตอนนี้นะคะต้องการพลังงานที่เป็นพลังงานสมาธิมากๆ เพื่อให้ชีวิตสดใสนะคะ The Sun ขึ้นมา คือเราพยายามที่จะดึงเอา energy ดีๆ ดึงพลังงานบวกๆออกมานะคะ แต่หลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็มีเรื่องเข้ามาให้เราต้องขุ่นเคืองใจนะคะ บางท่านเนี่ยแทบจะไปปรึกษาคนอื่นไม่ได้เลยนะ ปรึกษาใครไม่ได้เลยต้องปรึกษาตัวเองค่ะใบเตย ไม่รู้จะไปปรึกษาใครดี ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครดี ต้องพึ่งตัวเองนี่แหละ หลักๆเลยต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ แต่ความสดใสหรือฟ้าหลังฝนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยมันเหมือนเราเจออุปสรรคเราเจอปัญหาก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราจะมีทางออกนะ เราจะมีทางออก เราจะมีทางเลือกดีๆเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อะไรที่เราคิดเราหวังเอาไว้เนี่ย มันกำลังจะตื่นรู้ มันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาทางออก อยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ แต่เราเองเนี่ยก็ต้องอาศัย ความนิ่ง อาศัยความ ฉลาดหลักแหลมอาศัย skill ทักษะที่เรามีนี่แหละนะคะพยายามที่จะประคับประคองนะคะสถานการณ์ต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยในช่วงนี้นะคะแต่ถามว่าผ่านช่วงนี้ไปแล้วจะดีไหมดีแน่นอนนะคะสวัสดีพี่คนสวยค่ะยินดีต้อนรับนะคะใครเข้ามาแล้วก็ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูความสุขความสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรานะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันเลยสำรับไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะเดี๋ยวกำลังมองหาสำรับเจ๋งๆอยู่ เอาสำรับนี้ก็แล้วกัน เราไม่ค่อยได้ใช้ ความสุขความสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเลยเนาะ ความสุขความสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เสียงน่าจะชัดอยู่เนาะ เอาใหม่สับไพ่ใหม่ <laughs> อะไรของแม่หมอเอาใหม่เอาใหม่นะคะเมื่อกี้หน้าไพ่มันหงายขึ้นมาก่อนอะ สวัสดีจ้าสู้โอเคสู้แต่เช้าเลย <laughs> สู้ๆนะคะ นะจริงๆพลังงานดีๆมีได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทายนิสัยจากวันที่เกิดนะ เดี๋ยวใบเตยทำอยู่คลิปหัวข้อนี้แหละนะคะอย่าลืมติดตามนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทายนิสัยจากวันที่เกิด1ถึงวันที่31เนี่ยนะใครเกิดวันไหนนิสัยยังไงเรามาชมกันไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวอาจจะช่วงบ่ายก็ได้ที่ใบเตยจะมาทำไลฟ์นะคะก็รอติดตามนะจ๊ะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฟังนะคะสวัสดีมากๆค่ะคุณใบเตยสวัสดีค่ะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ2ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็น8ไม้กับ8ดาบคุณกำลังจะปลดล็อกชีวิตนะไม่รู้แหละว่าจะปลดล็อกเรื่องอะไรแต่ว่าการที่เราเองรู้สึกว่าเราติดขัดนะคะเจอทางตันมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะคะมีเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวเสียใจเกิดขึ้นกับคุณคุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการนี้แล้วกลายเป็น8ไม้นะคะที่เหมือนมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเติบโตเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะ น่าอึดอัดใจเพียงใดนะคะ คุณจะปลดล็อกเรื่องนี้แล้วคุณจะมีอิสรภาพ อิสรภาพจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณเคยมีประเด็นในเรื่องของความรัก ผิดหวังช้ำรักเสียใจอกหักนะคะ ชีวิตเจอกับเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือลำบากใจ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยหาทางออกได้ แก้ปัญหาได้ เติบโตนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ความรักเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เจอคนใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เนาะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ การงานเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะ แก้ปัญหาได้ แล้วก็โครงการหรืองานที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะ ใครที่ติดขัดอะไรก็จะสามารถหาทางออกและแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้นะคะ ใครที่รู้สึกเหนื่อยสุขภาพไม่ดีเจ็บปวดรวดร้าวผิดหวังเสียใจก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วก็คือจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราเองนะคะจะก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหานี้ไปได้นะคะ แล้วก็ความเจ็บปวดต่างๆเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ ใครที่วางแผนจะเดินทางก็มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นการเดินทางที่ทำให้หัวใจของคุณเนี่ยกลับมามีความสุขสนุกสนานอีกครั้งนะคะ มีการเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนให้แบบ คืออะไรที่มันไม่ชัดเจนอ่ะมันจะได้รับความชัดเจนเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องการงาน ทุกๆอย่างมันจะได้รับความชัดเจน เหมือนจิตมันตื่นรู้นะคะ พอจิตตื่นรู้แล้วอะไรอะไรมันก็เหมือนมันนิ่งขึ้นมันสบายใจขึ้นมันเหมือนสถานการณ์มันที่มันตึงๆอ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวขอดู Oracle Card เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ไพ่อยากจะเสริมอะไรเราไหม รับพลังงานดีๆค่ะ เย้ๆมาเลย เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มนะคะจาก Oracle Card Oracle Card อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆที่เข้ามาฟังไลฟ์ในวันนี้หรือคลิปในวันนี้บ้างนะคะ ขอให้ไพ่เปิดนะคะ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆในวันนี้ด้วยนะคะ Wisdom in Play นะคะ เป็นเรื่องของภูมิปัญญาภายในของเราเนาะสัญชาตญาณเรารู้มากกว่าที่เรารู้นะ แล้วก็เป็นเรื่องของจิตสำนึกนะคะ จิตสำนึกที่มันกำลังจะสว่าง พลังงานอารมณ์ของคุณ emotional energy นะคะ เป็นเรื่องของพลังงานทางอารมณ์ อารมณ์คือผู้ส่งสารที่ต้องการที่จะได้รับการเอาใจใส่ การกระทำความกตัญญูรู้คุณที่เหมาะสม หรือแม้แต่การที่เราขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณสิ่งที่มีนะคะ ความตั้งใจนะคะ intention ความตั้งใจ การขาดทิศทางส่วนบุคคลทำให้เกิดชีวิตที่สับสน เหมือนเกมหมากรุกของคนอื่นน่ะ เหมือนถ้าเราเล่นผิดน่ะ มันก็เนาะ มันจะชนะได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sharing นะคะ ให้เราเองเนี่ยแบ่งปันนะคะ ให้และรับนะคะ ในสิ่งที่มันพอเหมาะพอดี พอเหมาะพอดี พอควรนะคะ confusion เป็นเรื่องของความสับสน การเติบโต ความเจ็บปวด การรักษา การควบคุม ผ่านความไม่แน่นอน อะไรก็ดีที่มันเป็นความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ใบเตยเชื่อว่าคุณจะผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ แล้วคุณกำลังจะเติบโตนะ ตอนนี้คุณกำลังจะเติบโต มีการตื่นรู้ มีในเรื่องของการพัฒนา มีในเรื่องของการที่เราเองขยับขยายหน้าที่การงานของเรา การเงินของเราดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวเสียใจ ตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้นะคะ บางอย่างมันเป็นความว่างเปล่า จุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งของประตูเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากหาทางออกก็ไปออกทางเข้านั่นแหละ <laughs> งงไหม ถ้าอยากหาทางออกก็ไปออกทางเข้านั่นแหละ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขความสมหวังเนี่ยมันเกิดจากข้างในของเรา มันเกิดจากภายในของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้มีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติทุกๆด้าน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Pick a Card คลิปเต็มในช่วงกลางคืนนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆจะมาไลฟ์นะคะ ไลฟ์ทายนิสัยจากวันเกิดนะคะ มาดูกันว่าเราจะตรงไหมนะคะ ขอให้คุณมีความสุขวันนี้รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ 2424 มีความสุขและมีแต่ความสนุกสนานเบิกบานหัวใจในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ